มาดูอุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ในการประกอบเฟอร์นิเจอร์นะครับผมก็จะมีกล่องสว่านแบบนี้นะครับมาทั้งกล่องเปิดขึ้นมานะครับผม ก็จะมีสว่านนะครับ สองตัว มีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม มีแบตเตอรี่สำรองนะครับหนึ่งก้อน นี่คืออุปกรณ์ ที่ประกอบสินค้าของเรานะครับผม การดูแลรักษาเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ สว่านนะครับจากที่เราใช้งานมาแล้วครับก็จะมีความมันหรือสิ่งสกปรกจากการ ทำงานนะครับแล้วก็เตรียมผ้ามาเช็ดนะครับเช็ดทำความสะอาดนะครับผม เช็ดทำความสะอาดความมันนะครับ แล้วก็ใส่กล่องเข้าไปนะครับผมทั้งสองตัว เราก็ดูมีเศษอะไรเข้าไปในบริเวณรูของมอเตอร์ไหมครับ ใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ปิดเก็บนะครับผมจะเอาไว้ในที่อุณหภูมิปกตินะครับไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปนะครับเพื่อรักษาวัสดุนะครับที่นำมาใช้ ในการทำสว่านไร้สายนะครับผมเพื่อยืดอายุในการใช้งานนะครับขอบคุณครับ ต่อไปมาดูวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ของสว่านไฟฟ้านะครับผมก็จะมีเครื่องชาร์จนะครับเครื่องชาร์จจะเป็นแบบนี้นะครับผมตอนนี้เราก็ได้เสียบ ไฟแล้วนะครับผมไฟฟ้าเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าไฟฟ้าเข้านะครับไฟสีเขียวจะกระพริบนะครับผม ตอนนี้ไฟฟ้าก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับผมตั้งไว้นะครับ แล้วก็นำแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของสว่านไฟฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คว่ำลงนะครับผมแล้วก็นำ ทางหัวนะครับตรงล็อกนะครับสีขาวเนี่ยขึ้นบนของตัวชาร์จนะครับแล้วก็เสียบลงไปบนลงล่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นไฟสีแดงหมายถึงกำลังชาร์จนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็กำลังชาร์จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ส่วนถ้าใกล้จะเต็มนะครับ ไฟจะขึ้น สีแดงพร้อมกับสีเขียวนะครับผมคู่กันเลย แล้วถ้าแบตเตอรี่เต็มจะขึ้นยังไง ถ้าแบตเตอรี่เต็มไฟสีเขียวจะขึ้นอย่างเดียวนะครับผม